อยู่บนรถแดงนะครับผม เหมาไปไหนก็ได้ สนามบิน1 กิโลโอ้ไกลสนามบิน แต่ว่าถ้าเกิดขากลับสมมุติถ้าเกิดไม่เข้ามาตัวเมืองจากวัดพระธาตุเนี่ยไปสนามบินจะใกล้กว่าถูกไหมฮะ
ครับ
สนามบินก็อยู่ใกล้เมืองเนาะ
ครับใกล้อยู่ครับ
อันนี้คือหอศิลปนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่หอศิลป์เนาะ
ไม่ใช่ครับไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นี่ผมยังไม่เคยเข้าไป
อืม อ๋อเอ๊ะมันเป็นที่ของมชเหรอไม่ใช่นี่ใช่เหรอ
ครับของมชครับ
ที่นี่จริงๆในเมืองนี่มีหอศิลป์ดังๆไหมฮะ
หอศิลป์
แบบที่มีโชว์รูปศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีไอ อาร์ตพาราไดซ์อะครับ
อ๋ออ๋ออันนั้นเป็นรูปสามมิติ
ฮะหอศิลป์
อืม
หอศิลป์นี่คือแบบโชว์อะไรครับ
โชว์พวกงานศิลปะของพวกศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะเป็นรูป abstract รูปแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ในเมืองน่าจะไม่มีอะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่แน่มั้ง
อ๋อครับ นั่นไม้เซลฟี่ดันพังวันมาเดินทาง ใช้ <laughs> รถแทน นี่เราอยู่บนรถนะครับผม วิ่งจากช้างเผือกไปที่ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ ภาพชัดแจ๋วเลย ยังกับกล้องติดรถเนี่ย <laughs> ถ่ายกันนะถ่ายพี่คนขับสุดหล่อ มีสิงห์เชียงรายแต่ไม่มีสิงห์มาด้วย ยังไม่ได้กินเลย <laughs> เสร็จธุระเร็วครับก็เลยมีเวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะเลาะตะลอน รอบ เมืองเชียงใหม่นะครับ
เพราะตรงไอ้วัดพระธาตุนี่
ครับ
สามารถใช้เวลาเต็มที่กันไม่เกินชั่วโมงอ่ะ
ไม่น่า
เพราะวัดมันแคบแต่ส่วนมากจะไปขอพรกันอย่างเดียว
พอดีแฟนเขาบอกให้ไปวัดนี้ ไปบูชา
เดี๋ยวจะแวะซื้อนี่ไหมครับดอกมะลิ
ไปไหว้เหรอฮะ
ครับซื้อขึ้นไปไหว้ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เพราะว่าแฟนแค่เขาอยากได้วัตถุมงคลน่ะเขา
อ๋อจะขึ้นไปเช่าพระพวก
ครับประมาณนั้น แต่ผมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่เคยได้ยินวัดนี้มาก่อนด้วย
อ๋อนี่พี่ยังไม่เคยมานะ
เคยมาแต่ไม่เคยไปวัดนี้
อ๋อ ไม่เคยไปวัดพระธาตุ
ครับ
วัดนี้มันดังกับ อะไรอะที่ มีนักลงทุนนะครับโดนเพื่อนโกง
ใคร อ๋อแล้วได้เงินคืนเงี้ยเหรอ
แล้วมาขอ ได้คืนเกือบหมดอะครับร้อยกว่าล้านนะครับ
อืมก็เลยแก้บนกันขนาดใหญ่
ครับแล้วก็มีคนถูกหวย
อ๋อ
หวย กี่ใบอะเขาก่อน
โอ
<laughs> หลายใบอ้ยู่ แล้วก็มีอีกคนป้าอ้วน
อือฮึ
ป้าอ้วนนี่เหมือนแกจะเป็นคนขายหวยอยู่
อือฮึ
แถวแถววัดอะครับ งวดก่อนนี่แกถูกไป5 ล้าน
โอ้โห คนปกติคนไปเยอะไหมฮะ
เยอะครับ ช่วงใกล้หวยออก
<laughs>
ช่วงตั้งแต่วันที่13 14 15
อืมอ้าวตายแล้วช่วงนี้พอดีเลย คนเยอะไหมเนี่ย
วัดนี้ดีครับไม่มีคนจีน
<laughs> อ๋อ
มันไม่ชงช่างชงช่าง
<laughs> แล้ววัดไหนคนจีนเยอะฮะหรือว่าวัดทั่วไป
วัดดอยสุเทพ
อ๋อ
ดอยสุเทพวัดเจดีย์หลวง
<laughs> อ๋อ ชงเชงชงเชง
แต่วัดพระสิงห์นี่มันจะเป็นผสมระหว่างจีนกับฝรั่ง
อืม คิดว่าถ้าเป็นวัดดังๆหลักๆในเมืองผมว่าน่าจะเคยไปมาบ้างแล้วแหละ แต่มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
ที่เปลี่ยนไปในวัดเจดีย์หลวงนะครับมีเก็บค่าเข้าเลย
อืม อุ้ยเหรอ
ครับ คนไทยเหมือน
<laughs> เจดีย์หลวงน่าจะเคยไป
20 บาท
อืม
แล้วก็คนต่างชาตินี่เหมือนจะแพงหน่อย
อย่างครูอะไรเนี่ยคลองชลประทานอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้เลยสมัยก่อนมันมีด้วยเหรอ แล้วอย่างมอเตอร์ไซค์เขาที่เขาเช่ากันอย่างเงี้ยแบบมีแบบเจอด่านเจออะไรแบบตำรวจอะไรบ้างไหมฮะหรือที่นี่ไม่ค่อยมี
เช่า มี
แบบว่า
ด่านอยู่ครับ แต่ส่วนมาก
เนี่ย
ถ้าเป็นคนไทยเขาก็มีใบขับขี่กันหมดอะ
อ๋อ
ใบขับขี่แล้วก็ร้านเช่ารถเขาจะให้หมวกกันน็อกมา2 ใบครับ
อืม ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา
แต่จะมีปัญหากับพวกฝรั่งต่างชาตินะ
อืม
ตำรวจจะตรวจ แล้วก็ มันจะเอาให้ได้
<laughs> เพราะถ้าเป็นในกรุงเทพมันก็หาเรื่องเอาเยอะมัน
ครับ
พรบมั่งไฟหน้าอะไรปั๊บตรงนี้นั่นแหละ
มันต้องมีสักอย่าง
มันจะหาเรื่องเอาเออจะเอาเงินน่ะ
ส่วนมากที่เห็นในเมืองนี่มันจะเป็น
นี่ผม
ส่วนมากจะ ต่างชาตินะคนจีน
โรงแรมเยอะเนาะ
ครับ
โรงแรมอาร์ตเน็ตอะไรเยอะเยอะ
ส่วนมากรอบนอกนี่จะเป็นพวกรถบัสมาลงเป็นพวกที่มาดูงานนะครับ
อืม
พวกอบตเทศบาล อบจต่างจังหวัด
อันนี้คือรอบนอกเลยใช่ไหมฮะ
ครับนี่ออกรอบนอกแล้วครับ
อืม
ทีนี้ไปไหนโรงแรมมีหมด
อืม แต่ดูเหมือนถ้าไม่ได้มาทัวร์แบบแล้วมาเองเนี่ย ถ้าไม่เช่ารถจะดูจะลำบากนะ
ถ้าไม่รู้ที่นี่ลำบากแน่ แต่ถ้ามาแบบ วางแผนไว้ ว่าน่าจะได้อยู่
ถ้ามาหลายคนก็เช่าจะก็น่าเช่ารถอยู่หรอกถ้ามาคนเดียวเช่ารถ ต้องมาเปิดแผ่น Google Map หาทางไปอีก
เสียเวลา
ดูแล้วไร้สาระไปหน่อย เมื่อกี้ตอนมาก็ น้องเขาก็ไปเช่าแท็กซี่มาให้อะไรไม่รู้แท็กซี่เชียงใหม่อะไรไม่รู้มารับสนามบินมาส่งที่ศูนย์ราชการ อืม ตำบลสุเทพ ไนท์ซาฟารีไม่ไกล อืม
อยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นแยกเนี่ยครับ
มันเปิดกลางคืนเหรอฮะ
เปิดตั้งแต่บ่าย 2:30อะครับ
อ๋อ ไนท์ซาฟารีเอ้ยไนท์ซาฟารีเคยมาแล้ว ไม่เคยมาคือไออควาเรียมที่เป็นสัตว์น้ำอ่ะ
อ๋ออันนั้นอยู่ตรงนะครับไอ้ทางขึ้นดอยสุเทพ
อันนั้นไม่เคย อืมสวนสัตว์นี่เคยไปแล้ว
มันจะมีแพ็กเกจ ถ้าซื้อ
ในไนท์ซาฟารีจำได้เคยไป
มันจะมีราคาแบบถ้าเหมาสองอย่างจะถูกแต่ซื้ออย่างเดียวแพงแล้วได้ดูอย่างเดียว
มันเปิดใหม่ๆอืม
ต้องเอาไว้กลับมาหน้าหนาว
อืม
หน้าหนาวนี่แนะนำไปเที่ยวอินทนนท์แล้ว
อืม
ผมว่า ดีกว่าไปอ่างขาง เพราะที่เที่ยวมันเยอะอินทนนท์ครับ และมีจุดไอเช็คอินใหม่
ที่ไหนฮะ
มันจะเป็นพระตำหนัก ผาตั้ง
อ๋อเหมือนเคยได้ยิน
ฮะที่มีเขาปล่อยแกะนะครับ
อืม ไอ้ที่อะไรนะที่เป็นทางเดินสูงๆเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นเหมือนสะพานไม้แบบพาด ยาวๆ300-400 เมตรอ่ะ คุ้นๆว่าเชียงใหม่นี่แหละ จำไม่ได้ชื่อ
สะพาน
<laughs> จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
สะพาน
เป็นสะพานทางเดินไม้แบบเหมือนพาด
สะพานไม้
อยู่บนหุบเขาหรือเปล่าวะ สูงอ่ะพาด แบบ ช่างมาเถอะ
แต่ผมเคยเห็นแต่ตรงไอ้
<laughs> ก็เห็นรูปบอกว่าสวย
ทางไปเชียงดาวอะครับมันจะเป็นข้ามน้ำปิง
แต่น่าจะไกล
แต่นี่มันขาดไปละ
อืม สุเทพหลีกอ๋อ ตำบล อืม ก็ลัดเลาะไปตามคลองชลประทานนะครับผม นี่อยู่รอบนอกของเชียงใหม่แล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ วัดหลวงพ่อทันใจนะครับ
ในระยะทางจากช้างเผือกมาตรงนี้ก็พอๆกับขึ้นดอยสุเทพอะครับ
อืม ดอยสุเทพเคยไปหลายที่แล้ว อืม
ถ้ามาเชียงใหม่ต้องไปตรงนั้นแหละมาก
<laughs> มันเป็นแลนด์มาร์คตอนนานแล้วสมัยนู้น
ครับ
เสียดายไม่มีคนมาแชร์ข้างหลัง <laughs> ไม่มีน้ำเลยเนาะ
นี่เขาน่าจะปิด แต่ถ้าคลองชลประทานแถวบ้านผมนี่น้ำมีตลอดเลยนะ
อืม
ตรง บ้านผมอยู่สันทรายนะ
อืมครับ
มันเป็นเกษตรเยอะเป็นทุ่งนาเยอะ เขาปล่อยน้ำตลอดเป็นน้ำเขื่อน ไม่งัด
อืม
นี่ก็น่าจะไปวัดทันใจเหมือนกัน
รถเนี่ยแหละ
<laughs> ฮะ
แล้วเขาไปถึงวัดไหมหรือว่าต้องไปต่อหรือยังไง
ถ้ามีงานนี่เขาจะไม่ให้ รถข้างนอกขึ้นนะครับ
อ้าวแล้ว
มันจะมีรถบริการคนละ20 บาท
อ๋อคือเราไปนั่งรถต้องเปลี่ยนรถไปนั่งรถเล็กต่อขึ้นมาอีกแล้ว
ฮะแต่ วันนี้น่าจะขึ้นได้อยู่ ไม่ได้ก็จะขึ้นอ่ะ
อืม
เพราะเหมือนพวกคิวตรงนั้นมันมีคิวใหม่ครับมีกลุ่มไปกลุ่มมีคนไปตั้งกลุ่มตรงนั้น
อืม
แล้วถึงเวลาถ้ามีงานนี่มันจะ ให้ตำรวจ
ปิดถนนเนี่ยนะ
ให้ปิด ถนนครับ บังคับให้ขึ้นรถ
อืมยังกับเขาคิชฌกูฏเนี่ย
เขาก่อนไม่ให้ผมขึ้นบอกรถเต็ม พวกผมเดินขึ้นข้างหลัง พวกทางอย่างชัน ขึ้นข้างบนโล่งจอดตรงไหนก็ได้ เพราะไอ้พวกคิวมันกลัวรถ แบบนี้ที่วิ่งไปครับรถเหมาไป พาคนกลับด้วย
อืม
มันจะมีพวกลักไก่
อืม
ผมไม่เอารู้จักหมดแล้ว
อืม
แล้วมันจะมีพวกไอ้พวกแม่ค้าขายหวย
อือฮึ
คอยโบกรถให้
ให้คนที่มาเที่ยวไปขึ้นรถเนี่ยแหละ
เออโบกจอดนะครับเหมือนกับ
อ๋อเรียกลูกค้า
จัดระเบียบ <laughs> แล้วก็วิ่งตามขายหวย
อ่าฮะ อืม
ที่ไปเดี๋ยวมันบอกหมดอะพวกแม่ค้าขายหวยนะ งวดนี้เลขนี้มานะ เจ้าเลขอายุวัดเลข โอ้หลายอย่าง
อุ้ยเรียกชื่อผมนะ
มาชื่อเลขเหรอครับ
<laughs> ครับผมชื่ออายุวัฒน์ <laughs> อ๋อนี่คือหางดงเอ๊ะไม่ใช่
อ๋อ
แม่เฮีย
ครับเข้าเขตหางดงแล้วครับ วัดนี่เหมือนจะเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอ เมืองกับอำเภอหางดง เมื่อก่อนอันนี้มีแต่ป่า <laughs> ตอนนี้เกิดหมดละค่ะตั้งแต่ทำถนนตัดมาเนี่ยครับ
อืม เจริญ อื้อหือ
อันนี้พี่ขึ้นเครื่อง4 โมงครับ
เครื่องออก5:30ครับเขาให้ขึ้น 4:50ผมคงถึงสนามบินประมาณ4:30ก็ถ้ามันเสร็จเร็วก็คงเดินเข้าเวลาโถเถอยู่
5 โมงครึ่งอ๋อต้องไปถึงก่อนสี่
ไม่รู้เหมือนกันจะไปไหน
ถ้าพี่ไปเที่ยววัดเผื่อเวลาด้วยนะครับ
ครับ
รถติด
อ๋อ
<laughs> ตอนเย็นรถติดสนามบิน
วั ดเตาพันเตาเนี่ยเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
เพราะมันจะมีถ้าไปฝั่งนู้น
ควรจะออกจากในเมืองเท่าไหร่ครับบ่าย 3เหรอหรือยังไง ถ้าสมมติต้องไปถึง4:30อ่ะ
อ๋อมันจะติดไอ้ประมาณเนี้ยครับ รถที่มันจะเข้าสนามบินนะครับ
อืม
ไม่ช้า ประมาณสัก 3 โมงครึ่งก็ดีเหมือนเผื่อไว้สักครึ่งชั่วโมง มันไม่ไกลแต่เผื่อรถติด
ใช่ <laughs> โอเคขอบคุณครับ3:30
พอก่อนเขานัดนะผมไปรับไปสนามบิน ขึ้นเครื่อง6 โมง5 โมงค่อยมารับก็ได้
<laughs>
บอกเผื่อหน่อยไหมครับ <laughs> ผมขอ4 โมงครึ่งแล้วกันเนาะ ทำไมอ่ะ รถติดครับ ที่แรกไม่เชื่อ มานั่งพูดโอ้ดีนะเนี่ย งั้นนี่ตกเครื่องแน่
นี่เครื่องบินมันถูกเนาะ <laughs> ถูกพอๆกับนั่งรถทัวร์เลย
ถ้าจองล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่งนี่ถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่หน้าไฮ มันก็ถูกอยู่แล้วนะ
มัน น่าถูกนะ
แต่ถ้าหน้า
เดี๋ยวนี้ low cost มันไม่กี่บาท
ไฮล่ะครับ หน้าไฮแล้ว
หายนี่ผมไม่มั่นใจแต่ถ้าเกิดซื้อตั๋วโปรล่วงหน้าไว้นานๆอ่ะถูกแน่
เป็นปีเนี่ยเหรอครับ
อืมไปกลับ700อะไรอย่างเงี้ย บอกบางทีก็ไม่ถึง
ต้องรู้เวลาเนอะรู้ต้องไป
ของผมใช้โปรของบริษัทไงมัน1,400แต่จองประมาณ2
อืม
อาทิตย์
สองหน้า2 อาทิตย์
1,400ก็โอเคไปกลับ700 700ก็
ถูกกว่ารถทัวร์อีก
<laughs> เขาบอกโปรบริษัทลด50%เขาว่าอย่างนั้นนะแต่ผมเราก็ไม่รู้ว่าลดอะไรบ้างนะแล้วก็เออพอรู้เคาะมาว่า1,400ก็โอเค ไม่รับได้ <laughs> เพราะกะมารถทัวร์อยู่แล้วไง ถ้ามารถทัวร์ก็ต้องนั่งตลอด2 คืนเหนื่อยอีก ไม่ผมว่าประมาณ2,000แหละไม่น่าเกินไปเท่าไหร่หรอก
ซื้อเวลาตั้ง8 ชั่วโมง
เออแป๊บเดียวเองอ่ะชั่วโมงหนึ่งยังไม่ทันจะ
เพราะถ้า
ขึ้นไปไม่ทันอะไรเอาเฮ้ยลงแล้ว <laughs> ไม่ทันโอ้ถ้าเกิดสั่งข้าวคงกินไม่เสร็จอ่ะ
เมื่อก่อนผมทำงานอยู่นครชะแอร์นี่มันตั๋วรถมัน657
อืม เมื่อเดือนที่แล้วแฟนผมไปเชียงรายประมาณ600
ตั๋วเครื่องบินนะครับ
ไม่รถทัวร์ อันนี้แฟน
ทางวัดอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋ออยู่บนเขาเหรอฮะ
ครับไอซาฟารีก็อยู่ตรงนี้
ไม่ ไม่ซาฟารีอ๋ออันนี้เป็น อุด
มันจะเป็นแยกครับ
ไอ เพื่อสวนโลกนี่อยู่ตรงไหนฮะ
มันจะเป็นสามแยกเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เลี้ยวซ้ายนี่จะไปไอซาฟารีตรงไปเป็นพืชสวนโลกแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นวัดพระธาตุ
อ๋อ แล้วอย่างเพื่อสวนโลกช่วงนี้มันไม่มีงานอะไรมันแล้วมันมีคนไปเที่ยวไหมฮะ
มีอยู่ครับเขาจัดสวนกันตลอด
อืม
ไปถ่ายรูปดอกไม้
อืม
เขาว่าเที่ยวครึ่งวันก็ไม่หมดครับ
ดูข้างในมันก็จะใหญ่อยู่อันนี้ผมไม่เคยมาเคยเห็นแต่รูป อืมอุทยานราช
ตั้งแต่มี
อะไรฮะ
งานพืชสวนโลกที่จัดเขาก่อนนะครับ
อือฮึ
แต่นั้นมาไม่มีเลย
เอออ๋อมีครั้งเดียวเหรอ
ครับมีครั้งเดียว
<laughs> มีครั้งเดียวเลย